ครับ สวัสดีครับ ผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้ก็จะมาเปิดแบ่งปันพระที่ทันหลวงพ่อกวยปลุกเสกเช่นเดิมนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากองค์แรกนะครับ องค์นี้ก็เคยเอาลงใน YouTube ให้ทุกท่านดูนะครับเนี่ย เป็นพระศิวลีนะครับ เนื้อผงน้ำมันนะครับนี่ฮะองค์นี้นะครับ เลี่ยมอยู่ในตลับเงินอย่างดีนะครับ กันน้ำนะครับ แตกลายงานะครับ องค์นี้นะครับ จะลงรักแล้วก็จะมีด้านหลังจะเรียบนะครับนี่ฮะนี่ฮะสวยงามนะครับ องค์นี้นะครับ สมบูรณ์นะครับ ครับ แล้วก็องค์ที่สองนะครับ องค์นี้ก็เป็นเลี่ยมเงินนะครับ เป็นรุ่นอธิษฐานฤทธิ์นะครับ องค์นี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับนี่ฮะรุ่นอธิษฐานฤทธิ์นะครับ หลวงพ่อรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะครับนี่ฮะด้านหลังก็จะมียันนะโมพุทธายะนะครับนี่ฮะอยู่ด้านหลัง สร้างไม่เยอะนะครับ รุ่นนี้นี่ฮะองค์นี้ก็จะเป็นหลวงพ่อถือเทียนน้ำมนต์แล้วก็มีขันขันบาทนะครับ บาทนี่ก็จะเป็นเนื้อแร่นะครับนี่ฮะแร่เงินยวงนะครับนี่ฮะส่วนใต้ฐานนะครับก็จะมีนี่ฮะจะมีจีวรแล้วก็จะมีเส้นเกศาของหลวงพ่อกวยด้วยนะครับนี่ฮะสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับนี่ฮะรุ่นอธิษฐานฤทธิ์นะครับนี่ฮะกรอบเงินอย่างดีนะครับนี่ฮะครับแล้วก็องค์ต่อมานะครับ องค์นี้ก็เป็นสมเด็จนะฮะองค์ใหญ่นะครับนี่ฮะเป็นยุคเก่าของหลวงพ่อนะครับนี่ฮะเป็นหูใบสีนะครับ พิมพ์ขาโต๊ะพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ฮะเนื้อผงใบลานนะครับ แล้วก็มีมวลสารนะครับนี่ฮะอยู่ผสมอยู่ในเนื้อพระนะครับ องค์องค์ใหญ่นะครับนี่ฮะหนานะครับ หนาพอสมควรนะครับนี่ฮะหลังเรียบนะครับ พิมพ์ขาโต๊ะนะครับนี่ฮะพิมพ์องค์ใหญ่นะครับครับแล้วก็องค์ต่อมานะครับ นี่ก็เป็นสมเด็จของหลวงพ่อกวยอีกพิมพ์หนึ่งนะครับเนี่ยองค์นี้จะเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับนี่ฮะนี่ฮะเอวกระบอกนะครับ ทรงกระบอกนะครับเนี่ยเนื้อผงน้ำมันนะครับ องค์นี้นะครับเนี่ยหูจะมองเห็นหูสองข้างนะครับนี่ฮะซุ้มจะใหญ่นะครับนี่ฮะเนื้อผงน้ำมันนะครับ ฐานสามชั้นนะครับเนี่ยหลังเรียบนะครับ ครับแล้วก็องค์ต่อมานะครับ องค์นี้จะเป็นสมเด็จองค์กระบอกทรงกระบอกเหมือนกันนะครับนี่ฮะ เนี่ยเอวกระบอกทรงกระบอกนะครับ องค์นี้จะองค์เล็กนะครับ พิมพ์จะเล็กลงมากว่าสององค์เมื่อกี้นะครับนี่ฮะ ซุ้มก็จะโค้งสวยงามนะครับสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับเนี่ย ด้านหลังก็จะเป็นร่องรอยของธรรมชาติความเก่านะครับนี่ฮะ ปกกระบอกนะครับนี่ฮะ ต่อมานะครับ นี่ก็เป็นสมเด็จนะครับ ปกโพย้อยนะครับนี่ฮะฐานล่องนะครับนี่ฮะ พิมพ์นี้ก็จะเป็นพิมพ์ปกโพย้อยฐานล่องปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ เนี่ยเนื้อผงนะครับเนี่ยเนื้อผงพุทธคุณนะครับบางองค์ก็จะแก่น้ำมันองค์นี้พิเศษนะครับเป็นหลังยันห้านะครับนี่ฮะ นี่ครับ ครับแล้วองค์ต่อมานะครับ องค์นี้ก็จะเป็นสมเด็จแหวกม่านพิมพ์อกใหญ่นะครับ เนื้อผงพุทธคุณสีขาวนะครับนี่ฮะ เนี่ย เดี๋ยวขยายทุกท่านดูนะครับ นี่ฮะ เป็นสมเด็จแหวกม่านของหลวงพ่อกวยนะครับนี่ฮะพิมพ์อกใหญ่นะครับเนื้อผงพุทธคุณสีขาวนะครับจะมองเห็นเนื้อปิ้นนะครับนี่ฮะ อกจะใหญ่นะครับพิมพ์นี้นะครับนี่ฮะ ด้านขาวขอบข้างจะหนาพอสมควรนะครับองค์นี้นะ ด้านหลังก็จะเป็นหลังเรียบแล้วก็จะมองเห็นรอยกดเนื้อปิ้นนะครับเนี่ยจะมีมวลสารต่างๆนะครับ อยู่ในเนื้อพระนะครับ ครับแล้วก็องค์ต่อมานะครับ องค์ต่อมาก็จะเป็นนี่ฮะสมเด็จแหวกม่านเนื้อผงสีดำนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับสีดำนะครับ พิมพ์อกใหญ่เหมือนกันนะครับแต่องค์จะเล็กกว่าองค์เมื่อกี้นะครับ องค์ก็อยู่ประมาณสองเซนคูณสามเซนนะครับเนี่ย เนี่ยเส้นรัศมีเส้นม่าน ชัดเจนนะครับคมชัดนะครับองค์นี้สวยงามนะครับ เนี่ย สมเด็จแหวกม่านเนื้อผงใบลานนะครับนี่ฮะด้านหลังก็จะเป็นหลังเรียบนะครับจะมีรอยคูดรอยปาดเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ครับสวยงามนะครับองค์นี้นะครับเนี่ย เส้นรัศมีนะครับเส้น ม่านนะครับนี่ฮะ สมเด็จแหวกม่านนะครับเนื้อผงใบลานนะครับนี่ฮะสวยงามนะครับองค์นี้นะครับนานๆจะได้มาองค์นะครับนี่ฮะ ครับเดี๋ยวมาดูแถวที่สองนะครับ เนี่ยแถวที่สององค์แรกนะครับเนี่ย องค์นี้ก็จะเป็นขุนแผนนะครับพิมพ์สองหน้านะครับขุนแผนนั่งกุมารนะครับเนี่ยพิมพ์สองหน้านะครับ อันนี้เนื้อชินนะครับเนี่ยเนื้อชินตะกั่วนะครับเนี่ย สวยงามนะครับองค์นี้นะครับ องค์นี้ก็ค่อนข้างจะหายากเหมือนกันนะครับเป็นขุนแผนสองหน้าของหลวงพ่อกวยนะครับเนื้อชินตะกั่วนะครับนี่ฮะ ครับแล้วก็องค์ต่อมานะครับแถวที่สองนะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อดินนะครับเป็นขุนแผนปลุกกุมารนะครับนี่ฮะ พิมพ์ขุนแผนปลุกกุมารเนื้อดินนะครับนี่ฮะ องค์นี้ก็สวยงามนะครับเนี่ย จะมองเห็นทรายเสกผสมนะครับด้านหลังจะเป็น รอยนิ้วมือนะครับ เนี่ยจะเห็นรอยนิ้วมือนะครับ มีความแห้งเก่ารอยปาดตามขอบเป็นธรรมชาตินะครับ ขุนแผนปลุกกุมารนะครับนี่ฮะ แล้วก็องค์ต่อมานะครับ นี่ก็จะเป็น ขุนแผนนะครับนี่ฮะ นี่เขาเรียกขุนแผนชมตลาดนะครับ เนื้อผงน้ำมันนะครับนี่ฮะ นี่ผสมไอ้ว่านสบู่เลือดไปด้วยนะครับองค์นี้นะครับนี่ฮะ องค์จะออกมันๆหน่อยนะครับนี่ฮะ ขุนแผนชมตลาดนะครับหลังเรียบนะครับองค์นี้นะครับ องค์ต่อมาจะเป็นพระสันนะครับ อันนี้เป็นพระสันข้างเม็ดนะครับนี่ฮะ องค์นี้ก็ค่อนข้างจะหายากเหมือนกันนะครับ พระสันข้างเม็ดพระสันนั่งนะครับนี่ฮะ เป็น ออกองค์ดินสีดำๆนะครับเป็นออกเนื้อผงใบลานนะครับนี่ฮะ พระสันนั่งข้างเม็ดนะครับนี่ฮะ องค์ต่อมาก็จะเป็นพระสันนั่งเหมือนกันนะครับนี่ฮะ เป็นพระสันนั่งเนื้อดินสีแดงนะครับนี่ฮะเขาเรียกเป็นพิมพ์โบราณนะครับนี่ฮะ องค์นี้ก็จะเป็นพระสันนั่งพิมพ์โบราณนะครับ นี่ฮะ ต้องดูความเก่าด้วยนะครับนี่ฮะ จะต้องเนื้อดินจะแห้งเก่าได้อายุนะ ด้านหลังก็จะแห้งนะครับมีรอยนิ้วมือนะครับนี่ฮะ จะมองเห็นทรายเสกนะครับนี่ฮะ ด้านหลังนะครับ องค์ต่อมานะครับนี่ก็จะเป็นขุนแผนไข่ผ่าซีก องค์นี้จะค่อนข้างจะหายากนะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อทูโทนนะครับเป็นเนื้อ เอ่อออกสีดำๆแล้วก็จะมีสีแดงๆผสมหน่อยนะครับเหมือนเนื้อผงใบลานนะครับนี่ฮะ เป็นขุนแผนไข่ผ่าซีกนะครับพิมพ์เล็กหลวงพ่อกวยนะครับนี่ฮะ สวยงามครับองค์นี้ค่อนข้างจะหายากนะครับนี่ฮะด้านหลังก็จะเป็นนูนๆแล้วก็มีรอยนิ้วมืออย่างนี้นะครับ ครับองค์ต่อมานะครับองค์นี้จะเป็นพระศิวลีนะครับ พิมพ์ใบมะยมพิมพ์กลางนะครับนี่ฮะ อันนี้จะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับเนี่ยพระศิวลีพิมพ์กลางนะครับ เขาเรียกพิมพ์ใบมะยมนะครับเนี่ย พิมพ์กลางนะครับเนี่ย เนื้อผงใบลานนะครับ องค์ต่อมาจะเป็นสมเด็จ หัวโตนะครับเนี่ยหูใบสีนะครับเศียรโตเขาเรียกนะฮะฐานสามชั้นนะครับเนื้อดินนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นหลังเรียบนะครับเนี่ย หลังเรียบนะครับ จะมีร่องรอยการขูดธรรมชาตินะครับ ครับเดี๋ยวมาดูแถวที่สามนะครับนี่ฮะ เริ่มจากองค์นี้นะครับแถวที่สามองค์นี้จะเป็นพระสังฆจายเนื้อดินหลวงพ่อกวยนะครับนี่ฮะ เนี่ยพระสังฆจายเนื้อดินนะครับด้าน ใต้ฐานก็จะมีรอยกดธรรมชาตินะครับนี่ฮะ พระสังฆจายหลวงพ่อกวยเนื้อดินองค์นี้ไม่มีกิ่งนะครับ ครับแล้วก็องค์ต่อมานะครับ นี่ก็เป็นพระสังฆจายหลวงพ่อกวยเหมือนกันนะครับออกที่วัดหนองอีดุกนะครับองค์นี้นะครับ นี่ฮะ พิมพ์ใหญ่มีเส้นรัศมีด้านข้างนะครับเนื้อดินสีแดงนะครับ อันนี้พิมพ์ใหญ่วัดหนองอีดุกนะครับด้านหลังก็จะมีรอยนิ้วมืออย่างนี้นะครับนี่ฮะ ปีสิบห้านะครับออกวัดหนองอีดุกนะครับ แล้วก็องค์ต่อมานะครับนี่ก็จะเป็น นางกวักนะครับ นางกวักพิมพ์ใหญ่นะครับปีสิบห้านะครับ ของหลวงพ่อกวยนะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับองค์นี้จะเป็นหลังยันห้านะครับนี่ฮะ นี่ฮะ กวักสูงนะครับเลยปากนะครับเนี่ยไม่อดไม่อยากนะครับแม่นางกวักของหลวงพ่อกวยนะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นพระศิวลีนะครับเนี่ย พระศิวลีองค์จ้อยนะครับพิมพ์มีย่ามเนื้อดินสีแดงนะครับนี่ฮะ เนี่ย มีพระศิวลีนะครับไม่อดไม่อยากนะครับขออะไรก็ได้นะครับนี่ฮะ ด้านหลังก็จะเป็นหลังนูนๆอย่างนี้นะครับมีรอยนิ้วมือนะครับนี่ฮะ ครับองค์ต่อมาก็จะเป็นพระศิวลีเหมือนกันนะครับพระศิวลีองค์จ้อยพิมพ์มีย่ามนะครับนี่ฮะ เนี่ย พิมพ์คมชัดนะครับพิมพ์นี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรอยนิ้วมือหลังนูนๆอย่างนี้นะครับนี่ฮะ พระศิวลีองค์จ้อยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นนี่ฮะ อันนี้เนื้อผงน้ำมันนะครับ นางพญาหลวงพ่อกวยเนื้อผงน้ำมันนะครับนี่ฮะ พิมพ์ใหญ่นะครับนี่ฮะ ด้านหลังก็จะเป็นหลังเรียบนะครับองค์นี้นะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับ องค์ต่อมาก็จะเป็นพระนางพญาเนื้อผงน้ำมันเหมือนกันนะครับ นี่ฮะองค์นี้ก็สวยงามนะครับ นี่ฮะ องค์นี้ก็ด้านหลังด้านหลังก็จะหลังเรียบนะครับมองเห็นมวลสารต่างๆนะครับเนี่ยขอบข้างนะครับ ตัดเรียบร้อยนะครับองค์นี้นะครับ ครับแล้วก็จะเป็นองค์สุดท้ายนะครับเป็นพระลีลานะครับเนี่ยพิมพ์เล็กนะครับของหลวงพ่อกวยนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับเนี่ยจะเป็นหลังนูนๆนะครับเนี่ยมีรอยนิ้วมืออย่างนี้นะครับ เนี่ยสวยงามนะครับองค์นี้นะครับเหมาะสำหรับเด็กและสตรีนะครับนี่ฮะสุภาพสตรีนะครับเนี่ยสวยงามนะครับ เป็นลีลาย่างก้าวนะครับทำอะไรก็เจริญในหน้าที่การงานนะครับนี่ฮะ ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านที่จะขอแบ่งเช่าบูชานะครับพระที่ทันยุคหลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับสามารถโทรมาสอบถามกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะแปะเบอร์โทรและเบอร์ไลน์ไว้หลังจากจบคลิปนี้แล้วนะครับและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตามไว้นะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ